หมอฉีดยายบีไปหาหมอไงลูก ฉีดยา ยายบีเจ็บขา ตา ตามาเอาหลานหน่อยยายอาบน้ำหน่อย
อยากนอนแล้วอยากนอนแล้วล้มแล้ว
<laughs> ล่มแล้ว <laughs> ล่มแล้ว เล่นวดที่นี่ล่ะ ตามาแล้ว ตาเอาหลานหน่อยยายจะไปอาบน้ำแป๊บนึงแล้วเราก็ไปเลย บนรถเลย จ๋ายายสีนวลรับชมหลานแล้ว แตนเนี่ย ไปนอนอู่ก็ได้นอนรอยายก็ได้ถ้าหลับก็หลับไปเลยแล้วยายจะเอาขึ้นรถเอง เอาไปนอนก่อนไหม
ไม่เดี๋ยวพ่อไปนอน
โอเค
มันโตแล้ว
โตแล้วเนาะ ตาเรียกไหนอะลูก
นอนแล้วอยากนอนแล้ว
ตา ไหนไหนโอ้ นี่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  <laughs> นี่ตา แผลเลยแผลเลยตาแผลเลยเนาะ แผลเลยเป่า หาย
จ้า
ขอบคุณคุณตายังขอบคุณหรือยัง
แล้วพีพี มันจะถึงแล้ว
อ๋อถึงแล้วบิ๊กซีตาขอบคุณคุณตายังลูกขอบคุณคุณตาเป่าให้ขอบคุณค่ะทำสวยๆด้วย เดี๋ยวคุณยายอาบน้ำแป๊บนึง คุณยายจะพาเด็กๆไป บิ๊กซีแล้วคุณว่านัดเขาไว้บิ๊กซีนี่เขาบ่ยอมนั่น จะไปบิ๊กซีเพิ่นว่า นั่นพลอยเพชรอ๋อเพชรพลอย อ่ะสวัสดีก่อนลูกยายจะปิดไลฟ์แล้วสวัสดีโอ้จะจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึง <laughs> ทำให้ตาดู <laughs> นนนนนเก่ง ไป บาย จ๋า จ๋าจ๋าจ๋า อ๋อบีไปหาหมอ เป็นไงผู้เจ้าว่าบีไปหาหมอฉีดยาเหรอลูก ยายบีเป็นอะไรยายบีปวดขาตรงไหนปวดตรงไหน อ๋อปวดขาไหนมึงเจ้าเบิ่งเอารถ วน ยายหลานเล่นอะไรอ่ะ ไอ้นี่มานี่ก่อนเอาทำขอโทษขวดก่อน เปล่าแลนมาชัว